แบกจกแบกเสียมเป็นตาพ่อทอแม่ทอฮักแค่นอ
เกษตรเกษตร
เกษตรเหลีย
ฝากติดตามนำเลยนะครับพี่น้องนะครับบ่พันหรือ
เอา นี่
โอ้เราตัวนี้
มองอยู่มอง มองอยู่มองเสาเรา ปฏิทินเงินล้านพ่อวัน
นี่
ใช่ล่ะ ทั้งหมดที่แล้วเดี๋ยว
งวดวันที่สิบหกจีกา
เต็มเต็มแล้วตัวนี้สี่เก้าหกนั่นนั่น
สี่เก้าหกคันรัฐบาลประกาศผลกับหกสี่เนาะ
หกสี่
มันก็มีเลขอยู่ซ้ำนี่
เฮ็ดจะได้กระถึก
จะได้กระถือ
เฮ็ดจะได้กระถึก
ครับจะได้กระถือสำหรับงวดนี้
แต่ว่า หกเก้าเก้าหกมันดังคักเด้บางหัน
โอ้นั่นนี่
แม่น
พี่น้องเลยเฉไป
เลยเฉไปบ่เอาสี่หกหกสี่นี่
แต่พี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือหลายได้ในประเทศพอวัน
ก็มีคนคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าถือน้ำพอวันหลายอยู่
ครับประเทศ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตาม ปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับในงวดที่ผ่านมา เข้านะครับเข้าหกสี่สี่หกนะครับสำหรับปฏิทินพ่อวัน เข้าติดต่อกันนะครับ หลายงวดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดู ครับ เลขปฏิทินของพ่อวันในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม จะมีตัวไหนนะครับไม่ใช่ไหม
เรามา
บอที่มาเอาเลขปฏิทินแล้วเมีย
ฮะ
ที่มาเอาเลขปฏิทินเรา
เอาไว้พูน
อยู่ใส่ทุ่งน้ำคนน่ะ
พูนเพิ่นเอาไว้อยู่หม้องพูน
ใส่
เรามาสวนเราไว้พูน
เอาไปส่วนเราติ
ครับ
เอาไปขึ้นไปเบิ้ง แต่งหน้าหน่อยก็พอ
อย่างหน้าหน่อย
โอ้ แบกจกแบกเสียมเป็นตาพ่อทอแม่ทอฮักแค่นอ
เกษตรเกษตร
เกษตรเหลีย
ฝากติดตามนำเลยนะครับพี่น้องนะครับ
เอา ฝากนะฝากนะ
ทาง ช่องคนกับสร้างนะครับทางเพจนะครับจะเน้นทางด้านการเกษตรอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ให้ไปเมืองทางเพจนะครับอะไรก็ถ่ายบายคนกับช้างนะครับผม
ได้เลย
เด็ดบกพริกยังมาดนกวดหากุ้งอยู่ในนี่ครับ
ฮะ บาทเท่า หักแถวะ
นี่ครับ
ทั้งข้างเนี่ยทั้งข้างยังเนี่ยก็เห็นไปก็เป็นอยู่อิสราเอลแท้
กล้วยน้ำว่าทั่วไปเท่านี้แหละครับเอามาล่องพอล่องปลูก
โอ
หอยข้องให้มันแซ่บเด้พี่น้องชาวอีสานเฮาสิเข้าใจ
อืม
บ่ต้อง
โอ้ยแซ่บตัว
บ่ต้องล้างตะเปียกออกกินได้เลย เอ้าหน้านี้เลย
ใช่หรอโอ้นั่นบ่
ลมพัด
ลมพัด
ลมบ่พัดเหรอ
นี่
โอ้เราตัวนี้
มองอยู่มอง มองอยู่มองเสาเรา ปฏิทินเงินล้านพ่อวัน
นี่
ใช่ล่ะ ทั้งหมดที่แล้วเดี๋ยว
อันนี้ของเดือนมกรา
โอ้ตัว
เอา
เอาเดือนไอ้พฤศจิกาไหมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไม่ไม่ก่อน
พฤศจิกา
คือกาตี
วันที่สิบหก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตว่างโทรศัพท์กันเด้อพี่น้อง
นี่นี่
อย่าว่าไล่ตาเด้อพี่น้อง
หลายตาเดีย ถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องคนว่าเดีย ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายมา
นี่ของงวดวันที่หนึ่งสิงหา
ใช่
รัฐบาลประกาศผลห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ นี่เก้าสี่สี่เก้า ตรงๆเขามาแต่พุ่นละครับสิงหาพุ่นละครับพี่น้อง
เขาจะเขาจะสิงหามาเลย
ครับไล่มาเรื่อยๆครับเขามาเรื่อยๆ
สิงหากันยา
ตุลา
กันยาแล้วก็ ตุลา
งวดสิบห้านี่ก็ถือครับ งวดสิบห้า
ตุลา
นี่ของงวดนี่
พฤศจิกา
นี่พฤศจิกา
พฤศจิกา
โอ้ยอย่าไล่ตาได้พี่น้องหมู่บ้านไทยคนเดียวไล่ตานี่งวดก้อนนะครับ งวดก้อนนี่
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดมาดีอยู่ในนี่ครับผมนะครับเห็นบ่นี่ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันเห็นบ่นี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ของงวดวันหนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งพฤศจิกา
บัดที่นี่มางวดวันที่สิบหกพฤศจิกา
ที่นี่ เต็มเต็มแล้วตัวนี้สี่เก้าหกนั่นนั่น
สี่เก้าหกคันรัฐบาลประกาศผลกับหกสี่เนาะ
หกสี่
มันก็มีเลขอยู่ซ้ำนี่
เฮ็ดจะได้กระถึก
จะได้กระถือ
เฮ็ดจะได้กระถึก
ครับจะได้กระถือ
แต่ว่า
สำหรับงวดนี้
หกเก้าเก้าหกมันดังคักทีเด้บางหัน
งวดนั้นน่ะ
แม่น
พี่น้องเลยเฉไป
เลยเขไปบ่เอาสี่หกหกสี่นี่
แต่พี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือหลายได้ในประเทศพอวัน
ก็มีคนคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าถือน้ำพวันหลายอยู่
ครับประเทศพอวันเหมือนพอวันมันไปใส่ม่องบ่ทันมาผู้เฒ่า
ใส่มอง ไปกลางไข่กลางตะไคร่ดิ
ตั้งตาไข่เอาพี่น้องสิไล่ตาบน
อยู่ น้ำมูลดิ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าไล่ตาเด้อผม
อัน แจ้งข่าวแจ้งบอกพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นเที่ยเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเฮาจะทายบ่ บ่จี้ตัวเลขหลาย
ครับ
นะครับ
เขาจะบ่เน้นจี้ตัวเลขหลายเพราะว่าถ้าเกิดจี้ตัวเลขหลายบางเทีก็มันอาจจะ
ถึกแบน
ทางทางเพจทาง YouTube เพิ่นเพิ่นก็มีกฎของเพิ่นเนาะพี่น้องต้องทำความเข้าใจเด้อนะครับให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมินสิเอาตัวเลขที่ยังขึ้นในหน้าจอให้เลยสะดวกกว่านะครับบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ถ่ายให้ชัดๆหน่อยแอดมินนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะถ่ายจำให้เลขแบบว่าต้องขยับขยายก็ได้ครับแต่ว่า
กดครับ ถึกแบน ขึ้นหน้าจอให้เลยเนาะ อ่า
โดยความที่ว่าทางทาง YouTube ทางเพจเพิ่นมีรูปแบบมีกฎ
กด
มาตรฐานของเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องต้องเข้าใจเด้อในจุดนั้นนะครับ นี่แหละครับแบบนี้แหละ
แต่ละวันที่หนึ่งใส่
นี่ได้วันที่หนึ่งมีธันวานี่นะ
ไหนแต่หนึ่งธันวาเลยแม่เอามาให้พี่น้องเบิ้ง
นี่ดิ
ให้พี่น้องซูมเอาเด้อครับเด้อ
นี่หนึ่งธันวา
ซี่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 
จำนี่นะ
เอาจ้ำมึงเอาจ้ำจ้ำนั่นละพี่น้องเอา
หนึ่งหกสาม
เอาแห้งนะ
หนึ่งหกสาม
จับคู่วะที่นี่
ขันจับคู่กับสิจับหนึ่งหกสามนี่แหละครับผมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจับคู่ให้เด้อครับผม เดี๋ยวสิจับคู่ให้
จับคู่ให้บ่
ครับผม
เอาจับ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  สามตัวมีหนึ่งหกสาม
ครับ
บังบ่
ของงวดก่อนนะครับหลายท่านอาจจะเห็นในคลิปเนาะนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ตัดให้นะครับสี่เก้าหกแล้วก็หนึ่งหกสามนะอันนี้ก็ตัดให้ในจุดนี้หกสี่สี่หกพี่น้องก็น่าจะมีโซกัน
ครับ
นะครับสำหรับงวดนี้หนึ่งธันวา
วันนี้วันนี้วันนี้หนึ่งธันวาหนึ่งธันวา
นี่จางๆบางๆเด้อพี่น้องจางๆบางๆเนี่ย
ครับเอาก็จางฮักแต่ตรงสื่อ
เอาโชดแห้งบ่ได้เดี๋ยว
ช่วยไหนทำมาได้เอาบัก
Facebook YouTube เพิ่นสิให้
เอาว้าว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 
เอาจดตามเด้อพี่น้องนะครับจดตามเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้อีกทีนึงนะครับ วันที่หนึ่งหนึ่งธันวาคมหกห้านะครับ หนึ่งหกสามนะครับหนึ่งหกสามนี่ของวันที่หนึ่ง
ของวันที่หนึ่งธันวา
ครับแล้วก็เขาก็จะให้ล่วงหน้าไปเลยคือของวันที่สิบหกธันวา สองเจ็ดศูนย์ให้ต้องงวดไปเลยพี่น้อง
อืม ให้ต้องมาไปเลย
ต้องงวดไปเลยครับว่าต้องถ่านะครับบางท่านก็จะคอมเมนต์มาบอกว่าเอาแอดขอดูของวันที่สิบหกธันวาหน่อยนะครับก็จัดให้เลยครับหนึ่งหกสามนี่คือหนึ่งธันวาสองเจ็ดศูนย์นี้คือของสิบหกธันวา ส่วนที่เขาแจงแจงในหนีเด้อพี่น้อง
หนึ่งหนึ่งหก
ครับหนึ่งหก
หกสาม
หกสามสองเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสองศูนย์ก็แจ้งมาจากนี่แหละครับ
บ่ปีนหัวบ่กลับหัวกลับหัวลงบ่หกนี่ไหม
เป็นยังไง ฮะกับหัวลูกหกตี
เออ ก็จะเป็นเก้าตัว
ครับตัวเดียว ครับตัวเดียวเราจะเป็นเก่า
อุ้ยเพิ่นสิหลายตา
ตี
เอาพี่น้องแคบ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 เด้อ
แคปหน้าจอไว้แคปด้วยครับผม
สำหรับปฏิทินพอวันเนาะปฏิทินเงินล้านตามให้แล้วเรียบร้อย นะครับมื้อนี้
ปฏิทินเงินล้านพ่อวัน จัดไปจัดหนักจัดเต็มนะครับ
หนึ่งหกสาม นะครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับหนึ่งหกสาม พี่น้องก็ไปจับแยกเอาเองนะครับเด้อนะครับหนึ่งหกสาม แล้วก็ของต้องงวดให้เลยนะครับสิบหกธันวา นะครับสิบหกธันวา อาจจะมืดหน่อยนึงเด้อนะครับอาจจะมืดหน่อยนึง อาจจะมืดมืดปะ มืดแล้วมืดเนาะ อยู่ในหุ่มใหม่เนาะ นี่ มืดมืดพี่น้องมืดมืดมืดแคบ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 ได้แคบเอา เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้อีกที่นึงก็แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่า ตัวหนังสือสีแดงอาจจะบ่ชัดเจน นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะขึ้น หน้าจอให้นะครับสำหรับตัวเลขปฏิทินเงินล้านพ่อวันในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ